สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไร้ไทย สี่ประเทศประชาธิปไตยอาเซียน เรียกร้องให้เมียนมาปล่อยตัวผู้ถูกควบคุมตัว สี่ประเทศประชาธิปไตยในอาเซียน ได้แก่อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และมาเลเซีย ร่วมเรียกร้องให้เมียนมาปล่อยตัวผู้ถูกควบคุมตัวทางการเมืองสำนักข่าวรอยเตอร์ รายงานข้อสรุปการประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน ผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ที่จัดขึ้นในวันอังคารที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางการช่วยเหลือเมียนมา หลังเกิดการรัฐประหาร เพื่อให้ประเทศเมียนมากลับสู่เส้นทางประชาธิปไตย อาเซียน ซึ่งประกอบด้วยประเทศที่มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย ประเทศที่เป็นระบอบเผด็จการ ประเทศที่ปกครองแบบคอมมิวนิสต์ และประเทศที่เป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ไม่ได้แสดงจุดยืนร่วมกันในระหว่างการประชุม แหล่งข่าวทางการทูตของอาเซียนระบุ อย่างไรก็ตาม ประเทศในกลุ่มอาเซียนต่างแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมา และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายละเว้นจากการยุยงให้เกิดความรุนแรงขึ้นอีกในถ้อยแถลงระหว่างการประชุมอาเซียน วิเวียน บาลากริสนัน รัฐมนตรีการต่างประเทศของสิงคโปร์ กล่าวเตือนว่าการไม่สามารถหาจุดยืนร่วมกันในอาเซียนได้ จะเป็นการตอกย้ำว่าอาเซียนขาดเอกภาพและทำลายความน่าเชื่อถือและความเกี่ยวข้องของเราในฐานะองค์กร มีเพียงสี่ประเทศเท่านั้น ได้แก่อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และมาเลเซีย ที่เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวผู้ถูกควบคุมตัวทางการเมือง รวมถึงนางอองซานซูจี ผู้นำพลเรือน และผู้ถูกควบคุมตัวอื่นๆ ซึ่งสี่ประเทศเหล่านี้ล้วนเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยในกลุ่มประเทศอาเซียน นางเรตโนมาซูดี รัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซีย ถือเป็นผู้นำสำคัญด้านการทูตในอาเซียน ซึ่งอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ปกครองระบอบประชาธิปไตย และมีประชากรมากที่สุดในภูมิภาค ทำให้อินโดนีเซียมีการแสดงออกที่แข็งกระด้างในการต่อต้านการรัฐประหาร เราต้องดำเนินการฟื้นฟูประชาธิปไตยให้กลับคืนมา อินโดนีเซียย้ำว่าเจตจำนง ผลประโยชน์ และเสียงของประชาชนเมียนมาต้องได้รับการเคารพ นางเรตโนมาซูดี รัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ